เช้านี้ที่หมอชิด
ก็มีมวลชนของกปปสนะคะไปที่หน่วยเลือกตั้งในขณะเดียวกันก็มีผู้ที่มีความต้องการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยก็มีการปะทะกันนะคะมีการโต้เถียงกันวุ่นวายอยู่ในหลายจุดค่ะจุดแรกที่จะพาไปดูนะคะเป็นบรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้าที่เขตวังทองหลางค่ะทางผู้อำนวยการเขตเนี่ยก็ได้ตัดสินใจประกาศปิดการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะหลังจากกลุ่มผู้ชุมนุมนำโดยนายพุทธิพงศ์ปุณกันแกนนำนำมวลชนมาปิดล้อมและชุมนุมบริเวณด้านหน้าของสำนักงานเขตวังทองหลางทำให้ประชาชนบางส่วนที่เดินทางมาลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าก็เกิดความไม่พอใจค่ะที่กลุ่มกปปสนั้นเดินทางมาปิดล้อมจนทำให้เสียสิทธิ์ในการเลือกตั้งล่วงหน้าจนเกือบมีเหตุปะทะกัน นี่เป็นบรรยากาศที่เขตวังทองหลางนะคะไปดูอีกจุดหนึ่งค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยคือเขตบางกะปินะคะจัดหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าบริเวณโรงเรียนบ้านบางกะปิถูกกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสเดินทางมาปิดล้อมบริเวณหน้าประตูทางเข้าเรียกร้องให้มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งมีการนำโซ่มาคล้องแล้วก็ล็อกกุญแจประตูเอาไว้ค่ะทำให้ต้องประกาศงดการลงคะแนนพร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่กกต.ประจำหน่วยนั้นปิดหีบส่งบัตรคืนกลุ่มมวลชนกปปสต่างก็ดีใจนะคะจากนั้นผู้ชุมนุมบางส่วนเดินทางไปยังหน่วยเลือกตั้งอื่นๆเพื่อกดดันไม่ให้มีการเลือกตั้งขณะที่บางส่วนปักหลักชุมนุมเฝ้าสถานที่เอาไว้ด้านประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ไม่สามารถเดินทางเข้าไปใช้สิทธิ์ได้เนี่ยก็ทยอยค่ะไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่เพื่อที่จะเป็นหลักฐานนะคะ
ค่ะขณะที่เขตบึงกลุ่มนะคะก็มีความชุลมุนเกิดขึ้นระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับชายกลุ่มหนึ่งกว่าสิบคนที่หน้าทางเข้าสำนักงานเขตซึ่งก็มีตำรวจเนี่ยเฝ้าอยู่หน้าประตูนี่แหละค่ะจนกาดของผู้ชุมนุมต้องกันตัวเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการปะทะกันเนื่องจากกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าใจนะคะว่ากลุ่มชายดังกล่าวนั้นอาจเป็นชาวเขมรที่แฝงตัวเข้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกจากนี้ยังพบชายสวมชุดขาวภายในหน่วยเลือกตั้งกว่าร้อยคนทางกาดส่งตัวให้กับตำรวจจากนั้นก็ปรากฏว่าเมื่อเข้าไปในหน่วยเลือกตั้งตำรวจได้ปล่อยตัวกลุ่มชายดังกล่าวนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนเสื้อของชายที่สวมชุดขาวเป็นชุดอื่นจนกระทั่งเกิดการเข้าใจผิดและมีการปิดล้อมทางเข้าออกทุกประตูของสำนักงานเขตบึงกลุ่มแกนนำจึงเจรจากับทางตำรวจและขอตรวจสอบชายสวมชุดขาวรวมถึงกรณีของชายที่คาดว่าเป็นชาวกัมพูชาด้วยนะคะแต่สุดท้ายแล้วที่สุดทางหน่วยเลือกตั้งเขตบึงกลุ่มเองก็ตัดสินใจประกาศยกเลิกนะคะได้เดินทางมาตั้งโต๊ะรับแจ้งความจากประชาชนที่เดินทางไปเลือกตั้งล่วงหน้าแต่ไม่สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เนื่องจากว่ามีมวลชนกปปสนนทบุรีพากลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมาปิดหน้าสำนักงานเขตดอนเมืองตั้งแต่ ห้านาฬิกา เพื่อแสดงสัญลักษณ์คัดค้านให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าจนกระทั่งกกต.เขต สิบสอง ดอนเมืองก็ต้องประกาศยกเลิกการเลือกตั้งล่วงหน้าไปท่ามกลางสถานการณ์ชุลมุนเป็นระยะระยะเนื่องจากมีประชาชนบางส่วนไม่พอใจที่ไม่สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ค่ะ
ส่วนที่สำนักงานเขตสายไหมนะครับอีกจุดหนึ่งที่มีประชาชนเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าก็ปรากฏว่ามีกลุ่มกปปสส่วนหนึ่งนะครับไปปิดล้อมสำนักงานเขตเรียกร้องให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตสายไหมนะครับมีการเอ่อไม่ให้มีการเลือกตั้งนะครับซึ่งทางผู้อำนวยการเขตนะครับและทางกรรมการการเลือกตั้งต้องออกมาชี้แจงว่าเมื่อวานนี้จำเป็นจะต้องมีการงดการเลือกตั้งเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับประชาชนทั้งสองฝ่ายคือส่วนหนึ่งของคนที่ต้องการจะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอีกส่วนหนึ่งคัดค้านการเลือกตั้งเที่ยวนี้แต่ปรากฏว่าพอมีคำชี้แจงออกมาได้สร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนด้วยเหมือนกันนะครับตลอดทั้งวันยังคงมีประชาชนรวมตัวปิดล้อมไม่ให้เจ้าหน้าที่ออกจากสำนักงานมีการขู่ว่าจะล็อกกุญแจตัดน้ำตัดไฟทำให้ทางตำรวจต้องนำตัวผู้อำนวยการสำนักงานเขตออกมาเพื่อป้องกันการกระทบกันระหว่างทั้งสองฝ่ายนะครับนี่เป็นที่เขตสายไหมส่วนที่เขตวัฒนานะครับหน่วยเลือกตั้งตั้งอยู่ภายในโรงเรียนวัดธาตุทองปรากฏว่าตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ล่วงหน้าโดยมีเจ้าหน้าที่ประจำเขตคอยดูแลนะครับปรากฏว่าหลังจากเปิดให้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ได้ไม่นานก็ไม่ต่างจากพื้นที่เขตอื่นๆนะครับมีกลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนไปปิดสถานที่เลือกตั้งทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปิดหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าก่อนถึงเวลาที่กำหนดนะครับโดยที่จุดในเขตวัฒนานี้ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงครับ
ค่ะขณะที่เขตบางนานะคะได้จัดหน่วยเลือกตั้งไว้ที่วัดศรีเอี่ยมค่ะโดยมีคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าประจำเขตนะคะก็เข้าไปประจำที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจากนั้นในเวลา แปดโมงเช้าค่ะก็เปิดให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าแต่เมื่อดำเนินการมาจนถึงช่วงบ่ายกลับพบว่ามีเหตุการณ์ปะทะกันหน้าหน่วยเลือกตั้งวัดศรีเอี่ยมนะคะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งพิจารณาร่วมกันแล้วเห็นว่าไม่ปลอดภัยค่ะจึงลงชื่อนะคะร่วมกันตามกฎหมายเพื่อยุติการลงคะแนนก่อนเวลาจากนั้นได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ออกจากหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดก่อนที่จะมีการล็อกกุญแจค่ะส่วนคณะกรรมการทุกคนนะคะให้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.บางนาเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ หลังจากนั้นทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ก็มีการสรุปนะคะว่าในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยมีเพียงแค่สองเขตเท่านั้นนะคะที่สามารถจัดการเลือกตั้งได้บางส่วนก็คือสาทรแล้วก็ลาดกระบังนะคะเพราะว่ามีประชาชนที่ต้องการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยไปเฝ้าอยู่เป็นจำนวนมากแล้วก็ไม่ยอมให้มีการปิดหน่วยเลือกตั้งนั่นเองค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิด